ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เวลานี้และวินาทีนี้ ที่มีต่อคุณลูกดวงคืออะไร เขารักคุณบ้างไหม เขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเส้นทางความรักและความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ เขาอยากเดินหน้าต่อไหม หรือว่าเขาจะไม่พยายามอะไรในความรักครั้งนี้ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้หัวใจของเขาอยากบอกเล่าสิ่งใดให้กับคุณค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot นะคะ เรามาดูกันนะคะ จากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณลูกดวงบ้างนะคะสำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรก ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ หรือสำหรับใครที่ รู้สึกว่าคำทำนายนี้มันเป็นของคุณค่ะ สถานการณ์ของคุณมันตรงกับไพ่กองนี้เหลือเกิน ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย เข้ามารับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณได้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เจอ energy นี้นะคะ พลังงานไพ่กองนี้ไม่ได้เป็นของคุณก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลย แล้วไปดูคลิปอื่นนะคะ มาดูกันค่ะ ในตอนนี้เขาวางคุณใน position ไหน เขารู้สึกยังไงกับคุณลูกดวงบ้างนะคะ อันดับแรกใบแรกเลยคุณได้ energy ของ King of Wands ค่ะ Two of the Pentacles Six of Swords นะคะ อืม energy ดีนะคะ Queen of Swords นะคะ มันเป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่า เขาพร้อมจะจริงจังและประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้ากับคุณลูกดวงนะคะ ใน energy ของ King of Wands นะคะ คนคนนี้มันเหมือนเขามีไฟอ่ะ เขามีความปรารถนา เขามีความต้องการที่อยากจะมีคุณในวันข้างหน้าหรือในอนาคตเช่นกันนะคะ Two of the Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ มองว่าตัวตนของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเหมือนมีการประคับประคองหรือมีการคุยกันมาต่ำๆตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปแล้วนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้จะนำพาคุณไปในเส้นทางที่ดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ ตัวของเขานั้นอาจจะเคยเจอพลังงานความรักลบๆ ตัวตนของคุณเคยเจอพลังงานความรักลบๆมาเช่นกัน แต่เหมือนกับได้มาเจอกันแล้วจับมือกันเนี่ยประคับประคองนะคะ เหมือนคุณจะได้ไปเจอหนทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นความรักที่เขาเชื่อว่าถ้ามันเป็นคุณน่ะ ซึ่งคุณชัดเจนและคุณเป็นคนตรงไปตรงมาด้วย คุณเป็นคนโผงผางนะคะ คุณมักจะพูดตรงๆ แล้วก็บอกความรู้สึกกับเขาอย่างเปิดเผยเสมอเนี่ย เขาเชื่อว่าความรักครั้งเนี้ยมันจะมีโอกาสที่นำเราทั้งคู่ไปสู่แสงสว่างหรือความอบอุ่นในวันข้างหน้าได้นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้จะเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณลูกดวงนะคะ เขาจะพยายามอยู่ในเส้นทางความรักและความสัมพันธ์นี้นะ มาดูกันนะคะ เขาคิดยังไงกับการมีคุณเข้ามาในชีวิต เขาดีใจไหมหรืออย่างไรนะคะ Page of Wands ค่ะ อือหือ The Empress นะคะ ชัดเจนมากค่ะคุณลูกดวง นะคะเมื่อเหมือนการได้เจอคุณเนี่ยมันเป็น energy ใหม่ๆ เป็นความต้องการใหม่ๆนะคะ แล้วก็มันมันเหมือนกับมีคุณเข้ามามาทำให้เขาคิดได้ในบางเรื่องนะคะ อย่างเช่นคนรักของคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่เชื่อว่ารัก ใหม่เนี่ยมันมีอยู่จริงนะคะ เขาไม่ได้เชื่อว่าเขาจะได้เจอใครดีๆบางคนเข้ามา แต่พอมันมีคุณนะคะมันเหมือนทำให้เขาปิ๊งไอเดียใหม่ๆ มีความคิดอะไรใหม่ๆ และอยากจะลงมือลุกทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวของเขาเองบ้างนะคะ คุณอาจจะมาจุดไฟในส่วนนี้ คุณอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามีไอเดียที่อยากจะมีชีวิตต่อไป อยากจะมีไอเดียในการใช้ชีวิตให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิม จากส่วนที่เขาเคยเป็น คุณอาจจะมาเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติของเขานะคะ เมื่อคุณได้เริ่มต้นเข้ามา The Empress ค่ะ คุณนำความสมบูรณ์มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกดวงบางคนเนี่ย คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับเมื่อได้รู้จักกับเขาแล้ว แล้วคุณเน่ะเข้าไปดูแลเขาทำให้เขารับรู้ถึงความสุขความสมบูรณ์นะคะ ว่าแบบการได้เจอกับความรักดีๆ ได้เจอคนดีๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ คุณมาเติมเต็มในส่วนนี้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากลุกขึ้นมาเป็นคนที่กระปรี้กระเปร่า อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ เป็นการหาไอเดียเพื่อต่อยอดชีวิตให้กับตัวตนของเขาเองนะคะ ได้ energy ของ Justice นะคะ และ Six of Coins นะคะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกได้ว่าความซื่อสัตย์เป็นแบบนี้นี่เอง ความรักที่ตั้งใจจะรักเป็นแบบนี้นะคะ Justice นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าคุณคู่ควรอะเหมือนคุณยุติธรรม คุณชัดเจน คุณไม่ได้มีอะไรปิดบัง คุณเป็นคนที่เขาสามารถเชื่อใจได้นะคะ Justice เนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเหมือนสายตาของเขาเวลามองมาที่คุณนะคะ เขารู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเถนตรงมากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่พูดอะไรหรือทำอะไรบางอย่างออกมาจากหัวใจเลย โดยที่เขารู้สึกว่ามันไม่ได้อันตราย คุณไม่ได้เป็นคนที่ซับซ้อน คุณไม่ได้เข้ามาหาเขาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ และ Six of Coins ค่ะ ในตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากแบ่งปันสิ่งต่างๆให้คุณนะ บางท่านเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่า เขาจะคอยห่วงใยถามไถ่ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ หรือจะคอยช่วยเหลือคุณในบางสิ่งนะคะ สิ่งที่เขาทำให้คุณอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขามองว่าคุณ deserve อ่ะคุณดีพอสำหรับสิ่งที่เขากำลังจะให้นี้นะคะ ความรู้สึกในตอนนี้ก็คือเมื่อมีคุณเข้ามามาทำให้เขาแบบเหมือนรู้สึกสดชื่น มี energy มากขึ้น อยากรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ หรืออยากลงมือกระทำในสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นบ้าง คุณมาทำให้เขารู้สึกว่าอยากเล่า อยากบอก อยากคุย อยากแบ่งปันทั้งในช่วงที่สุขและทุกข์ไปด้วยกันนะคะ คุณเข้ามาพร้อมกับความสมบูรณ์ที่มอบให้กับจิตใจของเขานั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าถ้าเขาบอกกับคุณลูกดวงได้นะคะ ในตอนนี้หัวใจของเขาลึกๆเนี่ยอยากสื่อสารอะไรกับคุณลูกดวงบ้างนะคะสำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่อยากจองคิวดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอเนาะอยากจะให้แม่หมอเนี่ยลองเล่านะคะ หรือนะคะเจาะลึกในจิตใจของเขาเปิดไพ่แบบนี้เลยนะว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรในตอนนี้นะคะแม่หมอมีโปรโมชั่นนะคะ คุณลูกดวงจะสามารถเลือกแบบพิมพ์ก็ได้เนาะเป็นแบบสองห้าเก้าเข้ามาจะเป็นโปรตามใจก็ได้ตั้งคำถามเองได้เลย หรือจะเป็นโปรสถานะไม่ชัดเจนหรือรอแฟนเก่าก็ได้สำหรับใครบางคนที่อาจจะอยากรู้ว่า คนคุยในตอนนี้ที่ไม่ชัดเจนมันเป็นยังไงบ้างเขาอยากชัดเจนกับคุณไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คนที่หายไปเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยในตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณก็สามารถเลือกเข้ามาได้เลยตามหน้าจอตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็สามารถติดต่อจองคิวกับแม่หมอตรงนี้ได้นะแต่สำหรับใครที่อยาก Exclusive กว่านั้นอยากคุยส่วนตัวนะคะให้แม่หมอช่วยตั้งคำถามให้สำหรับคนที่อาจจะ มีคำถามมากมายอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำนะคะก็จะมีเป็นแบบสามสิบนาทีและหนึ่งชั่วโมงนะคะแนะนำจองล่วงหน้าหนึ่งวันจะได้คิวตามที่คุณต้องการแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมและรวมไปถึงทุกโปรโมชั่นส่งรูปคนรักมาได้นะคะทุกคนนะแต่ความลับของลูกดวงก็จะเป็นความลับต่อไปจะไม่มีการเอารูปของคุณคนรักของคุณไปเปิดเผยที่ไหนอย่างแน่นอนนะคะแม่หมอไม่มีการทำของใส่คุณลูกดวงนะคะอันนี้สบายใจได้เลยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ มาดูกันนะ ความรู้สึกลึกๆที่เก็บเอาไว้ในใจไม่ได้บอกคุณนะคะ I wonder if you are happy without me เขาจะประหลาดใจค่ะถ้าวันหนึ่งเขาเจอว่าคุณไปมีความสุขกับใครบางคนที่มันไม่ใช่เขา You were the best thing in my life นะคะคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยที่เข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งนะคะ I can't stop thinking about you ค่ะเขาหยุดคิดถึงคุณลูกดวงไม่ได้เลยนะคะและ I love you unconditionally นะคะพลังงานไพ่กองนี้ดีมากนะคะเขารู้สึกว่าความรักที่มีให้คุณน่ะคือมันไม่จำเป็นต้องมีสถานะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่คือเขารู้สึกรักคุณไปแล้วมันรู้สึกว่าเขามีความปรารถนาดีและมีความหวังดีมอบให้กับคุณนะคะไพ่ใบชาอยากแนะนำอะไรสำหรับเส้นทางความรักครั้งนี้ของคุณกับเขาบ้างไพ่ใบชาอยากจะเล่าอะไรวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ โอ้โหใบไพ่ใบนี้นี่ความโชคดีกำลังจะเข้ามาในเส้นทางความรักของคุณลูกดวงนะคะ Good luck นะคะ Horseshoe นะคะนะความโชคดีนะคะในด้านของความรักความสัมพันธ์ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น เขาอาจจะเหมือนนำข่าวดีมาให้กับคุณในเร็วนี้นะคะหรือรวมไปถึงคุณอาจจะได้รับโชคลาภหรือของถูกใจจากคนรักของคุณค่ะ Coins นะคะ Money will be coming to you คนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะคนรักของคุณไม่แน่ว่าเขาอาจจะมอบเงินมอบของมีค่าหรือให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งกับคุณในอนาคตก็ได้รวมไปถึงคนที่มาเจอคลิปนี้นะคุณโชคดีนะคะการเงินดีๆจังหวะดีๆโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาไม่แน่ว่าคนคุยของคุณคนนี้อาจจะ support และสนับสนุนคุณในเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Star Guarantee Success นะคะไพ่บอกอย่างชัดเจนนะคะว่าความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วความสัมพันธ์นี้จะออกมาในรูปแบบที่ดีนะคะนะคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสได้สานต่อได้เป็นตัวจริงของกันและกันความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะนี่คือ energy ของไพ่ใบชานะคะถ้าคุณรู้ดูรู้สึกว่าสิ่งที่แม่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันตรงกับสถานการณ์ของคุณจริงๆคุณกับเขาเนี่ยนะคะอาจจะมีโอกาส ได้พัฒนาสานสัมพันธ์นะคะ เขามีความหวังดีมอบให้กับคุณ และเขารู้สึกโชคดีที่ได้มีคุณ คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะโชคดีมีความสมหวัง และมีโอกาสที่เรากับเขาจะได้พัฒนามากกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดนะคะ อยากลองเช็ค energy ของตัวเองบ้าง เส้นทางความรักของเรากับเขาเนี่ยเขาอยากบอกอะไรคุณ ลึกๆในหัวใจเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เขาวางคุณใน position ไหน เป็นความรัก เป็นแค่พี่น้อง เป็นแค่เพื่อน หรือเขาแค่รู้สึกดีกับเราชั่วครั้งชั่วคราว ก็สามารถจองคิวเช็คดวงส่วนตัวตรงนี้มาได้นะคะ และแม่หมอขออวยพรให้ทุกท่านจงมีข่าวดี และมีโชคดีทางด้านความรักกันทุกคนค่ะ